อ่าคลิปนี้นะครับจะทำขึ้นมาเพื่อแนะนำมือใหม่สำหรับสนามสอบกพโดยเฉพาะนะครับขึ้นชื่อว่ามือใหม่เนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะนึกถึงน้องใหม่ถูกไหมเราจะนึกถึงพวกเด็กๆนะครับอายุน้อยๆเพิ่งจะเรียนจบมาเมื่อก่อนก็จะเป็นอย่างนั้นหัวข้อที่จะผมจะอธิบายเนี่ย นะครับสิบคำถามที่มือใหม่สนามสอบกพจะต้องรู้ แต่หลังจากมีวิกฤตโควิดครับ สามปีที่ผ่านมาเนี่ยผมสังเกตว่าวงการสอบราชการมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะคือคำว่ามือใหม่ไม่ใช่แค่น้องใหม่ไม่ใช่แค่เด็กจบใหม่พี่ๆหลายคนนะครับที่มีความเชี่ยวชาญมีความสำเร็จทางอาชีพอื่นๆที่อยู่บริษัทเอกชนน่ะเจอภาวะวิกฤตนี้หลายบริษัทต้องปิดตัวลงใน inbox ของผมมีทั้งสจวตนะครับมีทั้งโปรแกรมเมอร์มีวิศวกรที่ที่ทำงานบริษัทเอกชนมาขอคำปรึกษาเรื่องนี้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าน้องใหม่คำว่ามือใหม่ ในวันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเด็กจบใหม่อายุน้อยๆเสมอไปแล้วนะครับ กลายเป็นว่าสนามสอบราชการเนี่ยเป็นเป็นที่มุ่งหมายของใครหลายๆคนไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็ต้องมารู้กันครับว่าเวลาทุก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 ปีเวลากพเปิดมันคืออะไรถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราจะวางแผนได้ถูกนะครับซึ่งจะบอกว่ากพ คือบันไดขั้นแรกของการจะเป็นข้าราชการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าบันไดขั้นแรกเราต้องจัดการวางแผนยังไงมันเหมือนเราชนะไปเกินครึ่งทางแล้วตอนรุ่นผมสอบเนี่ยผมไม่รู้เรื่องไม่มีใครบอกนะ วันที่ไปสอบกพเนี่ยเขาบังคับให้ผมไปด้วยซ้ำคือพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ที่ผมไปทำงานอยู่อะนะครับเขาบังคับให้ผมไปผมก็เลยไปก็เลยโชคดีนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาทำคลิปเสมือนเหมือนผมเป็นพี่คนนั้นที่มาคอยแนะนำว่ากพคืออะไรสำหรับคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนจะมีอยู่สิบคำถามที่ผมเจอบ่อยมากใน inbox นะครับเริ่มจากคำถามแรกเลยสอบไปทำไมเออสอบไปทำไมเหนื่อยก็เหนื่อย นั่งอยู่บ้านดูบริษัทฮาไม่จำกัดเนี่ยมันกว่าอีกจะไปสอบให้มันเหนื่อยทำไมนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากระบวนการของ ข้าราชการประเทศไทยนะมันเป็นแบบนี้ประเทศอื่นผมไม่รู้แต่ประเทศไทยเนี่ยก่อนจะไปเป็นข้าราชการ จะไปใส่ชุดขาวจะไปใส่ชุดเครื่องแบบกากีแบบนี้เราจะต้องมีการสอบครับเขาจะเรียกว่าสอบภาคกอพอผ่านภาคกอปั๊บก็ไปสอบภาคขอพอผ่านภาคขอครับปั๊บก็ไปสอบภาคคอภาคกอคืออะไรความสามารถทั่วๆไป นะครับความสามารถทั่วๆไปคือไม่ว่าคุณจะจบนิติศาสตร์อย่างผมจบนิติศาสตร์คุณจะจบรัฐศาสตร์หรือคุณจะจบวิศวะคุณจะจบวิทยาศาสตร์หรือคุณจะจบสายวิทย์สายศิลป์สายศิลปะสายนาฏศิลป์สายอาชีวะ ไม่สนใจทุกคนจะต้องมากองสอบภาคกอข้อสอบมันจะเป็นเหมือนวัดทักษะหลายๆด้านด้านการคำนวณเอ่ยเดี๋ยวจะมีแผ่นต่อๆไปบอกนะครับด้านภาษาเอ่ยด้านกฎหมายและระเบียบเอ่ย เหมือนกับว่าเช็คเช็ค requirement พื้นฐานเช็คเช็คความรู้ขั้นพื้นฐานอะที่ทุกคนจะต้องเจอนะครับมันไม่ได้ไปเรียนเฉพาะทางไม่ได้ข้อสอบไม่ได้ออกเฉพาะทางตามคณะที่เราจบมาพูดง่ายๆนะครับพอผ่านภาคกก็จะไปสู่ภาคขอภาคขอเนี่ยคือเฉพาะตำแหน่ง อย่างเช่นผมจบนิติผมจะไปเป็นนิติกรผมก็จะสอบเป็นข้อเขียนหรืออาจจะกากบาทอย่างเงี้ยแต่จะมีเฉพาะวิชากฎหมายถ้าคุณจบเศรษฐศาสตร์จะไปสอบเป็นเศรษฐกรตำแหน่งภาคขอคือเศรษฐกรถูกไหมเขาก็จะถามเฉพาะเงินเฟ้อเงินฝืดอะไรไม่ไม่ได้ถาม ความรู้ด้านอื่นถ้าคุณจบด้านนักวิเคราะห์แผนและนโยบายข้อสอบภาคขอก็จะออกแค่เรื่องวิเคราะห์แผนและนโยบายคือออกเป็นเรื่องเฉพาะเฉพาะทางเฉพาะตำแหน่งไป นะครับพอภาคขอผ่านก็ไปสอบภาคคอภาคคอคือการสัมภาษณ์ เขาก็ดูบุคลิกดู ดูรวมๆอ่ะนะครับภาคคอนี้ไม่ค่อยมีผลไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่กับชะตาชีวิตนะครับพูดง่ายๆถ้าไม่ผ่านกอ หนูอยากเป็นตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นแต่หนูยังไม่ผ่านกอมันก็ได้แค่มองภาคขอภาคคอมันต้องผ่านกอก่อน ถ้าไม่ผ่านกอมันไปขอไปคอไม่ได้มันก็ไปเป็นข้าราชการไม่ได้ นะครับหลักคือแบบนี้ทีนี้ไอ้การสอบกพนะไอ้การสอบกพที่พูดเนี่ยมันคือ ความหมายนะความหมายมันก็คือการสอบภาคกเวลาเราจะเรียกเนี่ยเราจะเรียกย่อๆถ้าเรียกเต็มๆเราจะเรียกว่าการสอบภาคกของสำนักงานกพ นะครับสำนักงาน คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะเวลาพูดมันยาวไงเฮ้ยเราไปสอบภาคกของสำนักงานข้าราชการพลเรือนหรือกพโอ้โหเขาก็เลยย่อสั้นๆเหลือแค่ว่าสอบกพสอบกพสอบกพและสอบกพเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านเข้าใจก่อนว่าพอต่อไปนี้เราพูดว่าสอบกพ มันก็คือสอบภาคกนะครับมันก็คือสอบภาคกนะครับทีนี้เมื่อผ่านภาคก นะ ผ่านแล้วจึงจะมีสิทธิ์ไปสอบขอกับคอตามที่บอกนะครับผ่านภาคกยังไม่ได้เป็นข้าราชการนะ คุณก็ต้องรอว่าตำแหน่งที่คุณจบมาวุฒิที่คุณจบมา กรมต่างๆเขาจะเปิดภาคขออีกเมื่อไหร่นะครับคุณก็ไปสมัครสอบภาคขอพอผ่านก็ถึงไปถึงไปภาคกสรุปเลยนะครับคำถามแรกสอบไปทำไมสรุปว่าสอบกพมันเป็นบันไดขั้นแรกก้าวสู่ข้าราชการ นะครับถ้า อยากเป็นข้าราชการเหลือเกินแต่ว่าไม่ได้มีใบผ่านภาคกนะครับมันเหมือนเราไม่มีใบขับขี่เราไปภาคขอกับคอไม่ได้นะครับแต่ก็ นำมาสู่ คำถามต่อมาแล้วกันนะครับคือไม่ใช่ว่าไม่มีภาคกแล้วจะไปเป็นข้าราชการไม่ได้เลยไม่ใช่นะครับต้อง ต่อเนื่องด้วยคำถามนี้ครับแล้วข้าราชการประเภทไหนบ้างล่ะที่ต้องผ่านภาคกของกพนะพูดง่ายๆคือข้าราชการประเภทไหนบ้างที่ต้องสอบกพให้ผ่านนะครับนั่นก็คือข้าราชการพลเรือนข้าราชการพลเรือนคืออะไรครับก็คือข้าราชการที่ทำงานในนี้ทำงานในไหนทำงานในกระทรวงต่างๆอย่างผมตอนบรรจุผมบรรจุกระทรวงการคลังนะครับทำงานในสำนักนายกทำงานในทบวงปัจจุบันทบวงไม่มีนะแต่อนาคตถ้ามันมีทบวงก็ทำงานในทบวงอ่ะก็คือข้าราชการพลเรือนในกรมต่างๆตอนผมบรรจุที่แรกกรมบัญชีกลาง นะครับหรือในจังหวัดต่างๆเวลาน้องๆถ้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วไปไปตัวจังหวัดอะในศาลากลางจังหวัดก็จะมีบรรดาพี่ๆข้าราชการใส่เสื้อเหลืองบ้างใส่เสื้อชมพูบ้างใส่เสื้อชุดเครื่องแบบกากีชุดขาวบ้างเวลามีงานนะหรือว่าอำเภอต่างๆข้าราชการที่ทำงานในที่เหล่านี้ครับจะต้องสอบกพซึ่งข้าราชการกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะแต่ถ้าเป็นข้าราชการอื่นๆผมยกตัวอย่างอย่างเช่นท้องถิ่น นะครับท้องถิ่นไม่จำเป็นต้องสอบกพนะตำรวจไม่จำเป็นต้องสอบกพนะครับเพราะเขาไม่ได้เป็นข้าราชการในสังกัดตัวสีฟ้าที่คุณเห็นตรงนี้นะครับแต่ทีนี้มันมีแบบนี้ครับข้าราชการอื่นๆนะข้าราชการอื่นๆยกตัวอย่างคุณครู องค์กรอิสระหรือหน่วยงานอื่นของรัฐอย่างอย่างหน่วยงานที่สองที่ผมมาบรรจุอยู่เนี่ยก็คือสำนักงานศาลปกครองนะครับหลังจากผมอยู่กรมบัญชีกลางประวัติผมแล้วกัน <laughs> ผมก็ย้ายมาอยู่สำนักงานศาลปกครองซึ่งเวลาสำนักงานศาลปกครองเขาประกาศสอบรับราชการเนี่ย เขา จะบอกว่าถ้าใครมีภาคกของกพแล้วอ่ะ นะก็มาสมัครสอบภาคขอของเขาได้เลยนะถ้าผ่านภาคขอถึงไปภาคคอแบบนี้ นะครับถึงแม้หน่วยงานพวกนี้คุณครูองค์กรอิสระไม่ได้เป็นข้าราชการในสังกัดนี้นะคนละสังกัดแต่เขาเชื่อถือมาตรฐานของสนามสอบกพเขาเลยบอกว่า ถ้าใครมีใบผ่านภาคกแล้วอ่ะนะของสำนักงานกพก็คือใบผ่านกพแล้วสามารถมาสมัครภาคขอของเขาได้เลยที่ครูบ้างที่กกตบ้างเป็นองค์กรอิสระหรือหน่วยงานอื่นๆของรัฐ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าภาคกมันได้ประโยชน์แค่ แค่แค่ใช้กับหน่วยงานในสังกัดพวกนี้เท่านั้น หน่วยงานอื่นๆหลายหน่วยงานเขาเชื่อถือมาตรฐานภาคกกพนะครับเมื่อผ่านกพแล้วคุณสามารถเอาไปยื่นสมัครหน่วยงานอื่นๆมีมีมากกว่านี้อีกนะครับนะ แต่ถามว่ามีหน่วยงานไหนไหมที่เขามีภาคกของเขาโดยที่เขาไม่ไม่เอาภาคกกพไปใช้ก็มีอย่างปัจจุบันก็มีท้องถิ่นท้องถิ่นเขาจะมีภาคกของตัวเองใครผ่านภาคกกพแล้วเอาไปยื่นท้องถิ่นไม่ได้นะครับแต่ถ้าหน่วยงานอื่นๆร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดแปดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับคือถ้ามีใบผ่านภาคกคุณเหมือนกับแทบจะไปได้ทั่วทุก ทั่วทั้งอาณาจักรอ่ะเออท่องยุทธภพได้อ่ะนะครับต่อมานะครับถ้าสอบผ่านแล้วทำไงต่อสมมุติคุณสอบผ่านภาคกแล้วทำไงต่อนะครับเดี๋ยวจะอธิบายเป็นรูปภาพตรงนี้บอกตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อท่านสอบผ่านภาคกของกพแล้วนะขออวยพรให้ทุกคนที่ดูอยู่สอบผ่านนะครับเมื่อประกาศผลสอบออกมาแล้วมันมีตัวสีเขียวเอ่อตัวอักษรมันจะเป็นสีเขียว โทนสีประมาณนี้เราจะเขียนว่าผ่าน เออเนี่ยคุณไม่ต้องมา inbox ถามผมนะพี่มันมีตัวแบบนี้คือผ่านไหมก็มันก็เขียนอยู่ผ่านช่วงเวลาที่มีประกาศผลเนี่ยน้องหลายคนนะเป็นพันข้อความนะครับ จะ inbox มาในเพจพี่แมงปอแล้วบอกว่าพี่อย่างเงี้ยแคปหน้าจอให้ดูอย่างนี้ผ่านไหมก็ดูสิ <laughs> มันเขียนอย่างนี้ก็คือผ่านไงถามผมเพื่อ <laughs> เขาคงไม่ไม่เชื่อสายตาตัวเองหรือยังไงไม่รู้เนาะนะฮะเมื่อผ่านแล้วเนี่ยท่านสามารถเอาใบผลนะใบใบที่สอบผ่านนะปริ้นปริ้นออกมาจากระบบถ้าเป็นยุคผมนะเขาจะส่งไปรษณีย์มาให้นะครับผมก็รอไปรษณีย์นะแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ฉีกซองแล้วก็ลุ้นผลนะครับเอาอีใบผ่านเนี่ยไม่ว่าจะปริ้นหรือไม่ว่าจะเขาจะส่งไปรษณีย์มาให้นะครับไปสมัครสอบภาคขอหน่วยงานต่างๆเมื่อมีตำแหน่งที่ตรงกับวุฒิของท่านเปิดรับสมัครผมยกตัวอย่างตัวเองผมเนี่ยจบนิติศาสตร์ ถูกไหมเมื่อผมผ่านภาคกไปรษณีย์มาส่งที่บ้านปั๊บผมก็ต้องติดตามข่าวครับติดตามข่าวสมัยโบราณมันไม่มีเว็บไซต์ Google อินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ ผมต้องไปเดินแถวหน้ารามมันจะมีประกาศแปะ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 ไว้ตามซอยตรงข้ามหน้ารามจะเป็นสำนักติวอะนะครับว่ามีหน่วยงานไหนเปิดสอบตำแหน่งที่ผมจบบ้างตำแหน่งที่ผมจบเนี่ยผมจบนิติศาสตร์มันก็สมัครสอบตำแหน่งนิติกรสอบภาคขอกรม A ตำแหน่งนิติกรสอบภาคขอกรม B ตำแหน่งเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับกฎหมายปกครองสอบภาคขอกรม C ที่มันเกี่ยวกับอาจจะเป็นนักนัก นักวิชาการพัสดุคือตำแหน่งภาคขอกรม A กรม B กรม C กรม D กรม A F G ถึง Z เนี่ยอะไรก็ได้ที่มันรับที่มันรับ วุฒิที่ผมจบก็คือนิติศาสตร์ตัวอย่างอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีใบผ่านภาคกผมสามารถไปสมัครสอบที่นี่ที่นี่ที่นี่ ได้มากกว่าสามที่นะที่นี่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 ได้หมดเลยนะครับทั่วประเทศไทยผมไปสมัครสอบได้หมดเลย ขอแค่มันรับวุฒิที่ผมจบอะเออถ้ามันรับวุฒิที่ผมจบเนี่ยผมไปสมัครสอบภาคขอได้หมดนะครับไม่จำกัดว่าสมัครได้ไม่เกินกี่ที่ทีนี้พอผ่านสมมุติว่าสอบผ่านกรม B ตำแหน่งอะไรเนี่ยเมื่อกี้นะครับเจ้าหน้าที่ปกครองอะไรแล้วกันกรม B ผ่าน ผมก็รอไปสัมภาษณ์เนี่ยนั่งสัมภาษณ์กันนะครับไปสัมภาษณ์นะกรม B ก็ไอตอนสัมภาษณ์เขาเรียกว่าภาคคอ พอผ่านแล้วนะเขาก็จะขึ้นบัญชีไว้นะครับเขาจะเอาคะแนนภาคกอไม่เกี่ยวเลยนะเขาจะเอาคะแนนเฉพาะภาคขอเนี่ยมาจัดอันดับภาคขอกับคอรวมกันมาจัดอันดับ นะสมมุติผมติดหนึ่งใน top ยี่สิบ หนึ่งในยี่สิบแล้วมันมีอัตราว่างยี่สิบอัตราพอดีผมก็ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการกรม B นะแต่ถ้าผมติด อันดับประมาณแปดสิบแต่เขามีอัตราว่างยี่สิบนะครับก็ขึ้นบัญชีไว้ก่อนปีต่อไปอาจจะเรียกมาถึงผมแบบนี้นะก็ต้องไปลุ้นอีกทีเพราะฉะนั้นวิถีของคนสอบราชการครับคุณจบอะไรมาพอคุณผ่านภาคกแล้วนะคุณก็สอบดัก ภาคขอกรม A กรม B กรม C เปิดเนี่ยคุณไปสอบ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 ขึ้นบัญชีไว้นะครับพอผ่านแล้วคุณก็ไปสัมภาษณ์ขึ้นบัญชีไว้เพราะว่า ไม่รู้ว่าอะไรจะถูกเรียกก่อนกันนะแต่ ย้อนกลับมาถ้าคุณไม่มีภาคก คุณก็จะไปสมัครสอบภาคขอไม่ได้ไปภาคคอไม่ได้คือคือขั้นต่อไปของชีวิตมันจะไม่มาตราบใดที่มันยังไม่ผ่านภาคก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะจบอะไรมาถ้าอยากจะเป็นข้าราชการมันก็ต้องผ่านภาคกก่อนยกเว้นบางสังกัดอย่างเช่นท้องถิ่นอันนี้ไม่จำเป็น นะครับแต่ถ้าโดยส่วนใหญ่อะมันจะต้องข้าราชการทั่วๆไปเนี่ยจะต้องผ่านหมดแหละภาคก ทีนี้ถามว่าสอบวิชาอะไรบ้างนะครับผมไม่ขอพูดตามภาษาราชการนะไม่งั้นมันจะฟังแล้วงงนะครับการคิดคำนวณอย่างมีเหตุผลโอ้โหอะไรก็ไม่รู้งงนะเอางี้แล้วกันวิชาที่ใช้สมองในโซนของการคำนวณนะครับ วิชาที่ใช้ภาษาไทย วิชาที่ใช้ภาษาอังกฤษและอันเนี้ยอันเนี้ยความรู้และลักษณะการเป็น อะไรราชการที่ดีก็คือกฎหมายนั่นเองสัญลักษณ์เป็นตาชั่งนะครับเดี๋ยวจะมีให้ดูว่าตัวอย่างข้อสอบเป็นแบบไหนไม่ต้องกลัวนะครับ ทีนี้ถามว่าแต่ละวิชาต้องได้กี่คะแนนถึงผ่านนะผมคำนวณมาให้แบบนี้ วิชาคำนวณบวกภาษาไทยเนี่ยมันเต็มร้อยคะแนนคุณจะต้องได้ไม่ต่ำกว่าหกสิบเต็มร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นคุณสอบกพปโทนะกพปโทคือหกสิบห้า นะครับอันนี้คือปตรี นะ ถ้าภาษาอังกฤษมันเต็มห้าสิบคะแนนยี่สิบห้าข้ออันนี้ยี่สิบห้าข้อนะครับไอ้นี่บวกกันก็ห้าสิบข้อนะครับยี่สิบห้าข้อยี่สิบห้าข้อต้องได้ไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งก็คือยี่สิบห้าคะแนนนะก็ประมาณสิบสามข้อทำทำให้ถูกประมาณสิบสามข้อนะ ได้ไม่ต่ำกว่าห้าสิบเอ่อได้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าเต็มสิบนะครับถึงจะผ่านวิชากฎหมายความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีห้าสิบคะแนนก็คือยี่สิบห้าข้อต้องได้ไม่ต่ำกว่าสามสิบคะแนนนะฮะ และมันต้องผ่านทั้งสามไอ้นี่ผ่านไอ้นี่ผ่านไอ้นี่ผ่านถึงจะเรียกว่าคุณเป็นคนสอบผ่าน ถ้าเลขผ่านอังกฤษตกกฎหมายผ่านก็สอบไม่ผ่าน มันต้องเอกฉันท์น่ะมันต้องผ่านทั้งหมดอ่ะ เออมันต้องผ่านทั้งหมดนะครับมันต้องผ่านทั้งหมดคุณจะมาผ่านตัวใดตัวหนึ่งหรือตกตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้มันต้องผ่านแบบเอกฉันท์ทั้งหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแบบผมจะเก็บคะแนนเลขเต็มส่วนอังกฤษผมเอาแค่นิดหน่อยพอไม่ได้นะครับจะบอกว่าระบบการรวมคะแนนแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของกพซึ่งมันจะต่างกับสนามอื่นผมยกตัวอย่างท้องถิ่นท้องถิ่นเนี่ยเขาจะเอาคะแนนบวกกันรวมแล้วถ้าเกินหกสิบผ่านอังกฤษคุณอาจจะได้ศูนย์แต่เลขคุณได้เกือบเต็มกฎหมายคุณได้เกือบเต็มคุณก็ผ่านอย่างเงี้ย แต่ถ้าสนามสอบกพเนี่ยมันต้องแยกคิดครับไอ้นี่ต้องผ่านไอ้นี่ต้องผ่านไอ้นี่ต้องผ่าน ผ่านสามอย่างมันถึงจะผ่านนะครับตกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นี่คือความยากของสนามสอบกพ นะครับต่อมาเปิดรับสมัครบ่อยไหมพอพอเห็นสไลด์คำถามที่ห้าเมื่อกี้นะครับเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยกูกลัวตกแล้วนะกูกลัวตกนะครับเพราะฉะนั้นพอกูกลัวตกเนี่ยมันสอบใหม่ไหมปีหนึ่งสอบกี่ครั้งต้องบอกว่ารุ่นผมเนี่ยผมจะบอกเสมอว่าผมตกกพภาคกหกรอบนะครับผมสอบอยู่หกรอบถึงผ่านแต่ในยุคเก่าในยุคเก่ามันเปิดถี่มาก เดือนนี้สอบอีกสามอาทิตย์ไม่ถึงเดือนเปิดสอบอีกแล้วนะครับมันจะให้หน่วยงานต่างๆสามารถเปิดสอบได้เองด้วยไม่ได้มีแค่สำนักงานกพเปิดสอบอย่างเดียวในยุคนั้นนะแต่ในยุคนี้นโยบายเปลี่ยนนะครับคือ ผู้ที่มีสิทธิ์จะเปิดสอบภาคกเนี่ยมีแต่สำนักงานกพนะครับเป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักนายก แต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำงานแบบข้าราชการก็คือเปิดมันปีละรอบเปิดเป็น e-exam บ้างก็คือทำกับคอมพิวเตอร์ทำข้อสอบกับคอมพิวเตอร์กับเปิดแบบ paper pencil ก็คือกากบาทแบบเห็นทำข้อสอบแบบกระดาษอะเอาดินสอฝนฝนนะครับคือเลือกสมัครได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งปีคุณสมัครสอบได้แค่หนึ่งรอบมีการสอบแค่รอบเดียว นะเฉลี่ยแล้วเนี่ยปีละครั้งส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่สถานการณ์โควิดนะเขาจะเปิดช่วงต้นต้นปีครับช่วงต้นต้นประมาณกุมภามีนาจะเปิดแต่ว่าถ้าถ้าคุณดูอยู่วันที่ผม on air เนี่ยมันเป็นช่วงโควิดนะครับมันประเทศเรามันรวนไปหมดอ่ะมันเขาก็ปฏิทินการทำงานมันรวนไปหมดเขาก็เลยมาเปิดเอากลางๆไปปลายปีนะครับแต่ถ้าโดยภาวะปกติเขาจะเปิดต้นต้นปีสอบกลางๆปี นะ เฉลี่ยปีละครั้งมันมีนัยยะอะไรครับมันมีความหมายโดยในว่าอะไร ถ้าสอบตก คุณต้องรอไปอีกปีหนึ่ง ปีนี้คุณสอบแล้วคุณตกคุณก็ต้องรอกว่าเขาจะไปสอบใหม่อีกปี เรื่องของผมเนี่ยเรื่องจริงของผมเนี่ยผมสอบหกครั้งอ่ะตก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 แต่ข้อดีในยุคนั้นนะในยุคเมื่อที่ยี่สิบปีที่แล้วได้มั้งคือ มันตกอีกแป๊บหนึ่งมันก็สอบไงผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะตกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูก็สอบไปตกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็มีอีกสนามที่สมัครไว้อ่ะถูกไหมขอเงินพ่อเงินแม่สมัครช่วงนั้นอ่ะ แต่ณวันนี้เกมมันไม่เหมือนตอนรุ่นผมแล้วถ้าคุณตกรอบนึงอ่ะกว่าจะสอบใหม่อ่ะอีกหนึ่งปีนั่นหมายถึงว่าในหนึ่งปีนี้ ภาคขอหน่วยงานตำแหน่งที่คุณอยากจะทำงานเปิด บางคนอาจสมมติอยากเป็นปลัดอำเภอปลัดอำเภอเปิดแล้วคุณไม่มีภาคกอคุณรอไปปีหน้า อ่ะปีหน้าผ่านภาคกอแต่ปลัดอำเภอที่คุณเล็งไว้ไม่เปิดอ่ะ เออเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าตกมันก็ต้องรอไปอีกหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่อยากจะเตือนคืออย่าอย่าไปวางแผนแค่ว่าเราจะไปเข้าสอบเพื่อไปดูแนวข้อสอบเฉยๆเฮ้ยมันหมายถึงหนึ่งปีนะเว้ยและหนึ่งปีในวงการสอบราชการมันไม่ได้หมายถึงหนึ่งปีหนึ่งปีมันไม่ได้หมายถึงหนึ่งอย่างเช่นอ่ะผมมีความใฝ่ฝันอยากเป็นปลัดอำเภอผมอยากเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดมันก็ต้องสตาร์ทจากปลัดอำเภอ ปรากฏว่าปีนี้ผมตกภาคกนะครับไปปลายปี ปลัดอำเภอประกาศรับสมัครสอบอ่ะผมสมัครสอบไม่ได้แล้วนะครับแล้วผมไปผ่านเอาปีหน้า แต่ไอปีหน้าปลัดอำเภอที่เพิ่งสอบไปก็ยังเรียกบรรจุไม่หมดนะครับ อาจจะต้องรอไปอีกสามปีกว่ากว่าปลัดอำเภอจะเปิดอีกรอบแบบนี้เพราะฉะนั้นตกหนึ่งรอบรอหนึ่งปีมันไม่ได้มีความหมายแค่เลขหนึ่งนะมันไม่ได้มีความหมายแค่เลขหนึ่งอันนี้ฟังดีๆนะครับเพื่อเตือนสติตัวเองเอาไว้ สอบผ่านแล้วเก็บไว้ได้นานแค่ไหนนะครับข้อเสียของภาคกเนี่ย เอาเอาข้อดีก่อนข้อดีคือถ้าคุณผ่านนะคุณเก็บไว้ได้ตลอดชีวิตมันเป็นการลงทุนที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับในในระเบียบราชการใบอนุญาตต่างๆแทบจะไม่มีอะไรนะปัจจุบันนะแทบจะไม่มีอะไรที่มันอนุญาตทีเดียวแล้วทั้งชีวิตแล้วที่สอบผ่านครั้งเดียวแล้วเก็บได้ใช้ทั้งชีวิตอย่างเช่นใบขับขี่ผมเนี่ยขาด <laughs> หมดอายุไปห้าปีแล้วมั้งผมก็ลืมไปต่อมันไม่ใช่ใบขับขี่ตลอดชีวิตแล้วอะ แต่ภาคกเนี่ยณปัจจุบันนะเขายังไม่เปลี่ยนนโยบายคือผ่านแล้วเก็บไว้เก็บไว้ได้ยัน ยันตาย <laughs> แต่ฟื้นขึ้นมาชาติหน้าใช้ไม่ได้นะใช้ได้ตลอดชาตินี้เท่านั้นนะครับชาติหน้าเกิดขึ้นมาถ้าคุณได้เกิดเป็นคนอีกนะเอามาใช้ไม่ได้ นะครับ คุณเก็บใบผ่านไว้อะ เมื่อใดก็ตามที่ภาคขอเปิดนะครับคุณก็ไปสมัครสอบเนี่ยผ่านหนึ่งครั้งใช้ได้ตลอดชาติชาตินี้นะชาติหน้าไม่ได้นะครับชาติหน้าไม่ได้ไปเกิดเป็นเป็นถ้าได้เกิดเป็นคนอีกเอาไปใช้ไม่ได้ นะครับ อดีตนะอดีตเนี่ยมันมีแค่วิชาเหมือนกับคำนวณภาษาไทยแค่สองวิชานะเมื่อก่อนมีสองวิชาแล้วผมผ่าน ปัจจุบันสมมุตินะปัจจุบันสมมุติ มีเพิ่มวิชาอังกฤษเพิ่มวิชากฎหมายมาผมก็สามารถเอาใบผ่านเมื่อยุคที่ผมผ่านเนี่ย เอามาใช้สมัครสอบภาคขอได้เลย วันนี้มันมีสี่วิชาที่คุณต้องสอบแล้วคุณผ่านอนาคตเขาอาจจะเพิ่มมาอีกเป็นแปดวิชาไม่ต้องสนใจตราบใดที่คุณเคยผ่านแล้วคุณเอาใบผ่านมาใช้ได้ตลอดไม่ต้องสอบใหม่นะครับอันนี้คือความคุ้มค่าของภาคกนะสอบได้กี่ครั้งนะครับสอบได้กี่ครั้งคือ limited ครับเอ้ย unlimited พูดผิด สอบแล้วสอบอีกสอบกี่ครั้งก็ได้เอาที่สบายใจเลย นะเอาที่สบายใจจนกว่าจะผ่านนั่นแหละนะครับ แต่ผมก็ย้ำไปแล้วนะอย่าอย่าให้มัน อย่าให้มันหลายรอบเลยเอาให้รอบเดียวผ่านเพราะอะไรครับพลาดหนึ่งครั้งรอไปอีกหนึ่งปีแล้วผมก็ย้ำเสมอว่าหนึ่งปีมันไม่ได้มีความหมายแค่เลขหนึ่งเท่านั้นนะหนึ่งปีมันอาจจะหมายถึงตำแหน่งที่คุณ คาดหวังเอาไว้อะ มันต้องรอไปอีกอาจจะสามปีสี่ปีห้าปีด้วยซ้ำ นะครับ สอบตกแล้วมีสอบซ่อมไหมนะอันนี้ถ้าใครไปดูเว็บที่เขาเอาข้อมูลเก่ามาแชร์นะหรือหนังสือหรืออะไรที่มันเป็นข้อมูลเก่าเมื่อก่อนถ้าตกอังกฤษซ่อมได้ นะครับแต่ปัจจุบันนโยบายมันเปลี่ยนไปแล้วไม่มีซ่อมด้วยประการทั้งปวงไม่มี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 ตกแล้วรอไปอีกหนึ่งปีครับไม่มีข้อต่อรองใดๆทั้งสิ้นและมาถึงคำถามสุดท้ายข้อสอบออกอันนี้ถามรัวๆเป็นเป็นชุดๆนะข้อสอบออกแนวไหนเรื่องอะไรยากสุดจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับผมรู้แล้วว่าทุกท่านจะถามผมก็เลยทำเนื้อหาเอาไว้นะครับ กดเข้าไปในช่อง YouTube นะช่อง YouTube พี่แมงปอนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเสิร์ชให้ดูพี่แมงปอ นะพี่แมงปออย่างเงี้ยเรา search ปั๊บนะครับมันจะเจออีเหลืองๆนะเจออีเหลืองๆอย่างเงี้ยผมทำไว้ให้ห้าตอนแนะนำเคล็ดลับเตรียมสอบ สำหรับมือใหม่สอบกพนะครับผมก็จะเอาตัวเนื้อหา มามาติวมันจะมีการแจกแนวข้อสอบตรงนี้ปั๊บคุณไปโหลดแนวข้อสอบตรงนี้ได้นะเป็นแนวข้อสอบเสมือนจริงนะครับแล้วก็เนี่ยผมก็จะเอามาติวให้ดู นะติวโดยมันมีทั้งหมดอยู่สิบเก้าหัวข้อที่เอามาออกข้อสอบกพนะครับผมก็จะเอามาหัวข้อละหนึ่งตัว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 แบบนี้นะครับครบทุกวิชา นะเมื่อดูจบเนี่ยคุณจะรู้เลยว่า ข้อสอบออกแนวไหน นะครับเพราะคุณจะได้ข้อสอบไปหนึ่งชุด นะส่วนคำถามว่าเรื่องอะไรยากสุดพอคุณดูจบแล้ว คุณจะเริ่มรู้แล้วว่าแต่ละเรื่องมีวิธีคิดยังไงให้เอาข้อสอบที่ผมแจกลองมาหัดทำ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ บางคนถนัดอังกฤษไม่เก่งเลขบางคนเก่งเลขไม่เก่งอังกฤษบางคนเก่งอังกฤษเก่งเลขแต่ไม่เคยรู้เรื่องกฎหมายเลย เพราะฉะนั้นมันเอามาเป็นคำถามที่ถามคนอื่นไม่ได้นะครับคุณต้องฝึกด้วยตัวเอง นะเมื่อคุณรู้ว่าคุณผิดพลาดตรงไหนคุณมีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหนเขาเรียกว่า SWOT อะ Strength Weakness Opportunity and Threat อย่างเงี้ย วิเคราะห์ analyze ตัวเองได้นะครับว่าตัวเองเนี่ยเก่งไม่เก่งอ่อนไม่อ่อนเรื่องอะไรคุณจะรู้แล้วว่าต้องเตรียมตัวยังไงและในคลิปที่ผมเอาให้ดูผมก็จะได้บอกไว้ด้วยว่าอ่ะถ้าคุณอ่อนอังกฤษในระดับที่อ่านไม่ออกเลย หรือเลขในระดับที่คำนวณไม่เป็นเลยหรือกฎหมายในระดับที่แบบไม่เคยรู้เรื่องกฎหมายมาก่อน ถ้าสมมติเลขเลเวลหนึ่งแล้วกันเลเวลศูนย์แล้วกัน ผมจะมีข้อมูลที่ทำเอาไว้ให้ว่าให้คุณไปต่อยอดตรงไหนอ่ะแต่ถ้าคุณไม่ใช่เลเวลหนึ่งคุณเป็นประมาณเลเวลสองเลเวลสามคุณจะต่อยอดทางไหนผมผมได้แนะนำในคลิปชุดเมื่อกี้ไว้ให้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับน้องใหม่ น้องใหม่ไม่ใช่เด็กใหม่นะน้องใหม่อาจจะเป็นพี่ที่อายุมากกว่าผมก็ได้นะครับแต่ว่าเพิ่งจะมาสนใจเรื่องของการสอบรับราชการเนี่ย ให้ทำตามที่ผมบอกให้ดูในคลิปนั้นน่ะนะครับรับรองว่ามันเป็น ห้าตอนสี่ชั่วโมงครึ่งอาตีสักห้าชั่วโมงที่ เป็นกำไรของชีวิตคุณนะมันจะย่นระยะเวลาการสอบกพให้คุณอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่ผมบอกว่าตอนผมสอบกพผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับสนามสอบกพข้อสอบไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ว่ามันสำคัญยังไงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมต้องไปสอบ โชคดีที่พี่นะผมผมขอไหว้พี่ตรงนี้ถ้าพี่ดูอยู่นะครับพี่เล็กโกสุมนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับตอนนั้นอยู่ กองอาญาห้านะฮะ บังคับให้ผมไปสอบแล้วผมก็โชคดีที่ผมเชื่อฟังผู้ใหญ่เชื่อฟังพี่เล็กโกสุมนะครับผมไปสอบเนี่ยจนจนมีผมในวันนี้นะเพราะฉะนั้นผมก็ทำคลิปนี้นะเสมือนกับ ความดีที่ผมได้รับมาผมเอามาส่งต่อให้ทุกท่านนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เชื่อเชื่ออยู่แล้วแหละมันเป็นประโยชน์แน่นอนถ้าท่านดูจบนะครับแต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะ follow จะตามตามที่ผมแนะนำว่าให้ไปต่อทางไหนนะครับอ่ะสุดท้ายขอให้ทุกคนเนี่ยสอบผ่านกอพอในรอบเดียวนะอย่าซ้ำหกรอบเหมือนผมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในสนามสอบแล้วก็มีความสุขกับชีวิตนะครับ ข้าราชการมันไม่ใช่ทั้งหมดการสอบมันไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตหรอกนะครับที่สำคัญคือเราเราดูแลครอบครัวได้เราดูแลตัวเองได้นะผมก็เน้นเสมอว่าเราจะต้องมีความสุขกับชีวิตทุกๆวันนะครับแล้วเดี๋ยว หน้าที่การงานการเงินต่างๆมันจะดีขึ้นเองตราบใดที่เรารักษาความสุขในจิตใจเอาไว้ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้มีความสุขมีครอบครัวที่มีความรักอบอุ่นทุกคนครับ